วันนี้ที่รอคอย แพทณปภาเผยภาพครอบครัวพร้อมหน้าสุดอบอุ่น พ่อเบนซ์กับน้องเรซซิ่ง วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่าหลังจากที่เบนซ์เรซซิ่งได้ถูกปล่อยตัวออกจากทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง กรุงเทพมหานคร เมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยมีคุณแม่ไปรอรับ ซึ่งทางด้านเบนซ์เรซซิ่งก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้เป็นวันที่รอคอยมาตลอด จะกลับไปเจอน้องเรซซิ่งที่บ้าน ใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับครอบครัว และรับประทานอาหารฝีมือคุณแม่ ล่าสุดค่ะ เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางด้านแพทณปภาอดีตภรรยาของเบนซ์ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกโดยเขียนแคปชั่นใส่อีโมจิรูปหัวใจหนึ่งดวงทำให้แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างมากมายค่ะ อย่างคอมเมนต์ที่ว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันนี้ที่รอคอยรักครอบครัวนี้นะลงรูปแบบนี้ตลอดไปเยอะๆนะน้ำตาซึมเลยน่ารักมากๆดีใจมากที่แม่ลงรูปอบอุ่นรักหนูติดตามตั้งแต่พี่สองคนจีบกันรักพี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ